สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ เอาอีกไหม เอากรี๊ดอีกมา แม่ น่ารักมากนะครับสวัสดีทุกคนนะครับทุกคนฮะวันนี้มาพบกับริทนะครับริทเดอะสตาร์นะครับหรือว่าริทเริงฤทธิ์นะฮะดีใจนะที่วันนี้ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับสวัสดีข้างหน้านะครับสวัสดีข้างหน้า นะฮะ สวัสดีข้างๆนะครับ ข้างซ้ายนะครับสวัสดีฮะ <laughs> เอาข้างหลังสวัสดีฮะ สุดยอดมากข้างหลังสุดฤทธิ์มาก พูดเลยนะฮะดีใจมากนะครับที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น วันแม่เนาะนะครับไหนวันนี้ ใครพาคุณแม่มาบ้างครับขอยกมือหน่อยเร็ว ฮะ แม่อยู่นี่ หลายแม่เลยวันนี้นะครับ ด้านนี้มีใครพาคุณแม่มาโอ้ไม่ใช่สิด้านนี้ถามว่าคุณแม่คนไหนพาคุณลูกมาไหมฮะ ฮะ อ๋อมีอยู่นะมีอยู่นะเปล่าหรอกแหมคุณแม่ถึงจะเป็นคุณแม่ก็หน้าเด็กอยู่เหมือนเดิมนะฮะมองไปเนี่ยมองไปนึกว่าเด็ก18 19นะฮะ ไฟมันแยงตามองไม่เห็น นะครับก็วันนี้นะครับหลังจากที่พวกเรานะครับเรียกว่า จุดเทียนชัยถวายพระพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยการแบบว่าเป็นการแสดงความจงรักภักดีนะครับต่อแม่หลวงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้แล้วก็หลังจากกิจกรรมพิธีการเสร็จปุ๊บเราก็มาสนุกสนานกันกับริทต่อนะครับวันนี้ทุกคนพร้อมที่จะปลดปล่อยสนุกสนานไปกับริทไหมฮะ พร้อมนะ น่ารักมากน่ารักมากเพลงร้องต้องร้องกับริทนะ เพลงเต้นเต้นกับริทไหม จริงนะ จะคอยดูนะฮะเดี๋ยวจะคอยดูนะเดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำอีกสักสองคำก่อนนะฮะ ที่เห็นหยดหยดมานี่ฝนหรือว่าละอองน้ำ เอาเหรอ
สวยแล้ว
อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าเพลงที่2กันเลยดีกว่านะครับเพลงนี้เพลงความหมายดีๆนะครับมอบให้กับทุกคนในวันนี้ฮะ I love your smile ครับ ข้างหลังสวัสดีนะจ๊ะ เวลาที่เจออะไรเซ็งๆก็เลยอารมณ์ไม่ดีมันมีแต่ทำให้ใจกังวลกระวายไม่ดีสักอย่างต่อให้เธอนั้นจะเข้ามาทำให้ใจเย็นๆทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจไม่มีแต่ใจจะทำเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดี ก็ยังเป็นเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ คนเดียวเท่านั้นเลย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆไปเป็นเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายจะรู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ ที่จะเหลือเกิน your smile มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile โอเคแค่อยากให้รู้ว่าเสร็จดียิ้มเธอมีความคิดขโมยใจไปทีละนิดทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มให้มันทำที่โลกที่วุ่นวายหยุดเคลื่อนหยุดไหวเหมือนว่าฉันนั้นฝันไปเก็บยิ้มเธอไว้ในใจ Cause I love your smile มองกี่ทีก็มองกี่ครั้งก็ทำให้ฉันยิ้มตามไม่มีเธอยิ้มอะไรอย่างนั้นฉันคงไม่เบื่อ อยากบอกว่าฉันโชคดีที่มีเธอคอยดูแลหัวใจ คนเดียวเท่านั้นเลย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆให้เธอเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายจะรู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ ที่จะเหลือเกิน your smile มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile พร้อมกันเลยแค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายจะรู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ ที่จะเหลือเกิน your smile มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile.